Hello สวัสดีทุกชีวิตครับ Rock Never Die กับผม Mister Morgan วันนี้มาสอนเรื่องของการสร้าง Progression Chord ที่เราจะสามารถนำไปใช้ในการสร้างเพลงของเราได้นะครับ นี่ฮะวันนี้มีชาร์ตมาด้วยนะครับ ดูนะ โดเรมีฟาซอลลาทีโดเนี่ยก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด จะเห็นว่าตัว E กับ F เนี่ยผมให้มันอยู่ใกล้กันนะครับ ก็เป็นครึ่งเสียง B กับ C ก็เป็นครึ่งเสียงอ่ะถ้าเราเล่นเราก็จะเป็นอย่างนี้ ถ้าเป็นคอกีตาร์นะครับ ก็จะเป็นโดเรมีฟาซอลลาทีโดอ่ะตรงนี้คงไม่ต้องพูดถึงมาก เพราะว่าพูดไปหลายรอบแล้วนะครับ ก็เป็น basic แต่ทีนี้สิ่งที่จะตามมาคือในคีย์ C เนี่ย ก็จะมีคอร์ดนี่เห็นไหมฮะ คอร์ด C และมันจะมีคอร์ดเป็น D minor นะครับ และก็ E minor นี่เห็นไหมแล้วก็มี F major G major และก็ A minor B และก็ C ดังนั้นเราจะเห็นว่าตัวที่สองเนี่ยเป็น minor ตัวที่สามเป็น minor และก็ตัวที่หกเป็น minor ฉะนั้นเวลาเราไปเล่นต้องเล่นตามนี้ถ้าคีย์ C นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น minor minor เห็นไหม ทีนี้เวลาเราจับคอร์ด C ขึ้นมานะครับ และเราอยากจะทำเพลงอ่ะ เราจะเอาคอร์ดในคีย์ C มาใช้อ่ะ เพลงของเราจะเอาคอร์ดมายังไงนะครับ เราก็เลือกมาจากนี่แหละครับ เนี่ย เนี่ย ขอให้มันอยู่ในนี้ละกันง่ายๆนะ เบื้องต้นก็คือ เช่น C D minor E minor F G A minor แล้วก็ B จะเป็น บี เซเว่น ก็ได้ แล้วก็ C บี เซเว่น ก็ต้องเติมเลขเจ็ดเข้าไปหน่อยนะครับ เอาละทีนี้ในคอร์ดหนึ่งคอร์ดที่เราจะสร้างโดยเฉพาะคอร์ด major นะครับ เราจะสร้างด้วยโน้ตอะไรบ้าง เราจะสร้างด้วยโน้ตหนึ่ง สาม ห้า นะครับ หนึ่ง สาม ห้า ก็คือโดมีซอนนั่นเอง ก็คือ หนึ่ง สาม ห้า หนึ่ง ก็คือเอา C มา สาม ก็คือเอาตัว E มา ห้า ก็คือเอาตัว G มา ก็คือเราจะได้ หนึ่ง สาม ห้า ก็จะได้คอร์ด C ดังนั้นคอร์ด C จะประกอบไปด้วยโน้ตโด โด มี ซอน ใช่ไหมครับ ก็ไปหามาเลยโดอยู่ตรงนี้ มีอยู่ตรงไหนครับ มี มีอยู่ตรงนี้ แล้วก็ซอนอยู่ตรงไหนครับ ซอนก็สายเปิด C ก็จะกลายเป็นอย่างนี้ เห็นไหม ก็กลายเป็นคอร์ด C ขึ้นมา ฉะนั้นโดมีซอนอยู่ไหนก็กลายเป็น C ที่นั่น โดมีมีซอน นี่ก็เป็น C โด มี ซอน โด มี ซอน เห็นไหมครับ ทีนี้เวลาเราจะไปทำคอร์ด progression ของเราเนี่ย เราก็เลือกมาครับในคอร์ด C เนี่ย นะครับ เลือกมาเลยว่าจะเริ่มด้วยคอร์ดอะไรบ้าง ถ้าเราจะมาเล่นโดยใช้แบบ เรียงกันเป็นแบบนี้ก็ไม่มีใครว่าอะไรก็ไม่ได้ผิดนะ <laughs> แต่ บางทีการแต่งเพลงมันต้องการความหลากหลายมากกว่านั้น ก็อาจจะต้องสลับ นะครับ บางคนก็ยังอาจจะใช้ คอร์ด C ก่อน เห็นไหม C อ่า A minor A minor มันเลขอะไร A minor เลขหกใช่ไหมฮะ เมื่อกี้เราได้หนึ่ง นะหนึ่งแล้วมา A minor เนี่ยเมื่อกี้เนี่ย ก็เป็นเลขหก แล้วก็ถ้าเป็นคอร์ดอื่นอีกนะ เป็น D minor อ่า D minor เป็นสอง นะฮะ ก็จะกลายเป็นสอง แล้วก็ G G ตัวไหนครับ G ก็ตัวห้า นี่นะฮะ เราก็จะได้เป็นหนึ่ง หก สอง ห้า นี่ นี่แหละครับคือการเกิดคอร์ด progression อยู่ที่ว่าใครจะนำไปเรียงกันให้มันสวยงามให้มันเพราะตามที่เราต้องการนั่นเอง ฉะนั้นท่านก็ นำมาเรียงกันได้นะครับ เช่นท่านจะเริ่มคอร์ด C นะครับ C A minor F G คอร์ด progression ของท่านก็จะเป็นอะไรครับ C หนึ่ง ใช่ไหม A minor หก F สี่ แล้วก็ G ก็เป็นห้า ก็กลายเป็นหนึ่ง หก สี่ ห้า แล้วก็จำไว้ว่า หนึ่ง หก สี่ ห้า ในทุกๆคีย์เราก็สามารถที่จะนำ สเกลนี้ไปใช้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ในรูปแบบ progression นี้นะครับ ถ้าไป D แล้วก็นับเลยครับ D เป็นหนึ่ง หก ในคีย์ D เนี่ยก็นับไปเลยครับ D E F G A B นะครับ B มันเป็นหกเนี่ยเป็น minor นะ ก็เป็น D minor เป็น D minor เห็นไหมครับก็เป็น อ่า หนึ่ง หก แล้วก็สี่ล่ะ D นับจาก E D เหมือนเดิมนะครับ D E F G ก็เป็นตัว G นะครับ อ่า เป็นไง ทีนี้ต่อไป หนึ่ง หก สี่ ห้า ใช่ไหมครับ ก็จะเป็นนับต่อ D E F G A ตัวที่ห้าคือ A ก็นับไป A นี่คือ progression chord หรือว่าทางคอร์ด ทางเดินคอร์ด หนึ่ง หก สี่ ห้า ที่เขานิยมกัน ก็จะอยู่ในนี้นะครับ ฉะนั้นเวลาท่านเล่น ท่านก็เลือกว่าท่านจะเล่นคอร์ด progression อะไร เช่นท่านบอกว่าผมไม่อยากเหมือนชาวบ้านนะ ผมไม่อยากเริ่มด้วยคอร์ดหนึ่งได้ไหม แต่ผมอยากเล่นคีย์ C อ่ะ แต่ผมเริ่มด้วยสองได้ไหม เออ สองก็ D minor เล่นคีย์ C นะฮะ แต่เริ่มด้วยสองอ่ะ แล้วก็มาตัวห้าเลขห้าได้ไหม G แล้วก็ไปจบด้วยหนึ่งได้ไหม ก็กลายเป็น two five one ไง แจ๊สก็ชอบใช้กัน พื้นฐานมาจากนี่นะครับ อยู่ อยู่ที่ว่าท่านจะไปเลือกใช้ตัวไหนดีล่ะ ท่านใช้หนึ่ง หก สี่ ห้า หรือท่านจะคลิกขึ้นมา อ่า C แล้วก็สี่ได้ไหม F แล้วก็มาเป็น บี เซเว่น ได้ไหมล่ะ แล้วก็มาจบด้วย C ได้ไหม ได้หมดแหละครับ <laughs> แต่มันจะเพราะหรือเปล่านี่ C ท่านต้องไปลองเลือกมาจากสเกล นี้แหละครับ อยากเล่นคีย์ไหนก็เปลี่ยนไป เดี๋ยวผมยกตัวอย่างคีย์ C ให้ก่อน ฉะนั้นเริ่มต้นแบบนี้ครับ เวลาหมดแล้วเจอกันใหม่ข้างหน้า ขอบคุณทุกชีวิตครับ บ๊ายบาย